สวัสดีค่ะ นาริตะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บ้านลุงเคนนะคะ เราจะมาทำโรงทานกันนะคะ อันนี้ก็ เจ๊อ้วนค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ข้าวมันไก่ด้วยค่ะเนี่ย
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่สองร้อยกล่อง
สองร้อยอันกล่องแล้วก็อยู่ข้างหลังก็เต็มรถหม้อทอดจ้ะ
อยู่ข้างหลังก็มีคุกกี้น้ำน้ำเจ๊อ้วนเนาะ เบิ่ง
บ่มีหม้องอยู่เด้
นี่นาริตะจัง
ท่านได้ฮู้ท่านได้ฮู้ว่าเราได้หยังน่ะนะ
โอ้ยตึง เอ้ยนาริตะจะไปหาใครคะ โอ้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  โอ้โอ้
หนาไหมหนาไหม
โอ้โอ้ ทำไมทำมาทำบุญทำไมทำหน้าอุปุจังเลยคะ ทำไมทำหน้าอุปุอันนี้คือลุงเคนค่ะ
สวัสดีครับ
ลุงเคนเป็นโซเฟอร์พามาค่ะวันนี้มาบ้านเพิ่นเพิ่นเลยมานำ ตามธรรมดาเพิ่นบ่มาเด้ ด้นๆจะไปหน้าพันหนึ่งเนาะค่ะวันนี้ลุงเคนลางานหนึ่งวันนะคะ
อันมื้อนี้มื้อนี้อันลุงเคนไปไสก่อนนะไอ้ตา
นาริตาลุงเคนไปไหนคะ
ลุงเคนไปไหนคะ
ลุงเคนไปไหนคะลูก
บ่ปากเว้ย
บ่ปาก
ว่าหันส่งสีว่าซั่นลุงอันลุงส่งสีอย่างเดียว
แต่ลุงไปใส่ลุงทรงสีอย่างเดียวอันนี้ก็จะ
เออ
ก็จะมาหับคุณย่าเนาะค่ะคุณย่าแม่ของลุงเคนเนาะค่ะหับคุณย่าแล้วก็ รถคันหนึ่งกะของช่องสกายมากเลาะเนาะค่ะมาหับของคุณแม่นำเนาะจ้ะเพราะว่ารถป้าแจ๋วเต็มแล้วค่ะเอาเอารถเก๋งมาเต็ม
มันเต็มมันเต็มบ่มีหม่อง ตอนแรกว่าจะมาหาคุณย่าป้าแจ๋วนำ
แมน นี่เราจะไปทำโรงทานกันค่ะนาริตะเบิ่งเบิ่งค่ะเบิ่งนะ นอนมาเด้เบิ่งสุดเบิ่งสุดโอ๊ย
นอน
นอนนอนเหรอลูก
นี่สร้างให้แข็งดีใช่ไหม
นี่นาริตะจะมารับคุณย่า ฮะ
อา
ฮาร์ดเชล นาริตะจะมาทำโรงบุญโรงทานกันค่ะ นี่
ไปแมวเจ้า
กิน
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
อา
สวัสดีค่ะ
อา
เชล ฮาเชล สวัสดีค่ะคุณยายก่อนสวัสดีค่ะก่อนลูก ปุ๊กเอานอนบ่เซือน สวัสดีค่ะตอนนี้ก็อยู่บ้านลุงเคนนะคะ ยายาย ยายายวันนี้ไม่มีมือปืนนะคะ วันนี้ไม่มีพี่นะคะ
มื้อนี้วันจันทร์วันอังคาร
วันนี้วันอังคารพี่ๆไปโรงเรียนกันหมดแล้วค่ะ พาประอ้วนบอก พาประอ้วนบอกก็สิไปได้มันหก อ่ะลูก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 ตึง โอ้ยโอ้ย
ขามาบ่จะขามาบ่
ไป
มาอยู่บ่
มึงสุด มึงสุด
มาอยู่บ่นั่นหัวตำ
ไม่เป็นไรค่ะลูก
อุ้ยหาว
หิวนอนได้อยู่ในตาอย่างนี้ มึง
ขามาหาป้าอ้วนบ่ มานั่งกับป้าอ้วนไหมคะ
สิไปบ่ลูก
ไปบุญ
เออไปพูดกัน
เอาเหยียบนี่เหยียบนี่ก่อนเหยียบนี่ก่อน
เอาเหยียบก่อนดิล่ะ
เหยียบก่อนจะเดขาไปพุ่นเหยียบนี่ก่อนเหยียบตรงนี้ค่ะแล้วก็ข้ามมาเหยียบตรงนี้ค่ะเหยียบตรงนี้
มันกระโดดบาดขาได้ไง เอา โอ้
โอ้ยอย่าเอาเมียบอย่าเมียบจังสั้น <laughs> อ๋อเป็นตาหยากค่ะเจ้านี่เหยียบนี่
เบิ่งค่ะเบิ่ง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 
มาขึ้นมาหาป้าอ้วนค่ะ
เบิ่งสด
มาป้าอ้วนสิจับนี่มา เอา
นี
บ่มาซ้ำเจ้าเจ้าเจ้า
่ ไม่เป็นไรค่ะอยู่หันละ
โอ้ยมันยังอีจุ
จะขับรถเหรอคะ ขับรถบึ้นบึ้นหันหน้ามายิ้มใส่กล้องก่อน สวัสดีค่ะก่อน บึ้นบึ้นบึ้นเรามีโชเฟอร์นะคะโชเฟอร์กิตติมศักดิ์คือนาริตะจังคนสวยนะคะ นี่สวัสดีค่ะ เรื่องอะไรอีกอ่ะ โอ้ถามหมูบ่ วันเราเสือนะเขาบ่
อืม
นี่วันนี้เราก็มีนะคะพระเจ้ามีมือกลองไลฟ์สดได้หมด มือกลองไลฟ์สดได้หมดเนี่ย
เออ มื้อนี้จะตามไปไล่สดให้ป้าแจ๋วจ้า
มือกลองไลฟ์สดละซาน เยอะแต่เอียงเนี่ย นี่ตานั่งดินลูกนะ เบิงเบิงเบิง ลุงผักกันนานมาค่ะเบิงสุดเบิงสุด มันสอนสุดคนค่ะค่ะ
ใส่คือครับ
ป่าสั่งมาหายจะลืมข้าวไหม นี่ตาลุกขึ้นสวัสดีก่อนได้ไหมคะ บัวมาทัน
บอกไงเถอะ สาวบอกไง
มึนมึน จังหน่อยขับให้ป่านั่งแล้วจังหน่อยเด้อ ขับรถบึ้นบึ้นอ่ะ บึ้นบึ้นขอสามชาด้วย ติ๊ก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  ติ๊ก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  ติ๊ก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  เราสิไปทายอันข้างหลังได้จักอยู่ไรบ่เนี่ย
บัว
เจ๊ว่าจานวะ
เออ คันเพิ่นมาอยู่พี่นั่นบ่เป็นหยังคันเพิ่นอยู่หันนั้น
อ่ะยิ้มสวยๆก่อน ยิ้มสวยๆก่อน อัน คุกกี้อยู่ท้ายรถ ว่าสิไปถ่ายคุกกี้ถ่ายรถเจ๊อ้วนยานอนิตานั่งขับรถ ยานมือกล่องว่าโอ้ยอันยานยานโซเฟอร์ว่าซั่น ยานโซเฟอร์
ยัน
นี่
ยันเฟิร์
ยานเฟิร์สว่าซั่นยานเฟิร์สทำไมคะลูก
ยัน
ไม่ต้องกลัว
ยันกลัวยัน
ไม่ต้องกลัวค่ะลูก
ยัน
อืม
ยันเฟิร์ส
อืม
ยันเฟิร์ส
สวัสดีค่ะ ตัวเอฟเขาเห็ดอัน คอสอยเขาเสียไปใส่ไหม คอสอยเขาเหีย
อยู่ไส
คอคอซ้ายแขน เหียอยู่ข้างที่นอนคือ
อืม
เพราะว่าเขาถอดเอาหันหน้ามือมือมือขึ้นบ้านนะ บาดแล้วเขาบ่เบิดคือ มันมีขอเลยว่าสิใส่สายแขนตอน คอเสีย <laughs> สิได้ซื้อคอใหม่ได้ไหน
เต็ม เต็ม
เอาเอาหมูแล้วก็นานมากเนี่ย
เลย
เฮ็ดอีหยัง
เลย
ตอนนี้เราก็อยู่หน้ารถนะคะ รอคุณคะลุงเคน
เลย เก็บค่ะ มา
หืม
ลง
อะไรคะลูกเป็นอะไรหนูเป็นอะไร
นั่งกัด
หืมอะไรกัด
หนึ่ง
หืม
หนึ่ง
ยุงกัดเหรอลูก
หนึ่ง
เดี๋ยวเราคนนั้นยุงกัดคนนั้นเลยเห็นไหมนี่ขานาริตานี่มียุงมีรอยเธอเนี่ย บอกอีกคนว่าขาพันยุงกัดคนว่า นั่นแหละไปแอนค่าเสียยังก็ขึ้นนะเห็นบอยุงกัดนะเห็นบอ
น้ำจับ
มันเจ็บไหมคะ
เจ็บ
มันคันไหมลูก
เจ็บ
มันคันไหม
เจ็บ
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 หยังล่ะเสียงหยังล่ะ
นั่นเดี๋ยวเอาหมูมาแล้ว
ขึ้นนุ่ง
เรียกคุณลุงสิ
ขึ้นนุ่งเลยสี
เรียกคุณลุงด้วยสิ
ขึ้นนุ่ง
เบิ่งขาลุง <laughs> ชุดทำไมสวยจังเลยคะอลิตะ ทำไมชุดหนูสวยจังเลยคะ ยิ้มสวย โอ้ย
หัว
อุ้ยหัว หัวตำเหรอลูก
หัว
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เจ็บ เอา ตายละบาดเนี่ย
ลงไปบนกันนะลูกเคนเราได้เนี่ย
ตายละบาดเนี่ยห้อนละบาดเนี่ย หยุดหยุดหยุด มันจะตะไม่ติด ไม่ติด เห็นได้บ้างหาลุงรั่วลุงก่อนรั่วลุงก่อน เห็นไหม รอคุณลุงก่อนนาริตาไปทำอะไรรถน่ะ
จะทำเรียนบุญ
ใครทำบึ้นบึ้น
ก็ทำ กันทำ
คุณลุง มาสตาร์ทรถหน่อยค่ะอีหนูปิดรถ เออเดี๋ยวเอาไปลากระสร้างเถอะ
ว่ามันสิเกินได้สูงกัน ที่ลาดับรถหรือ
รอคุณลุงค่ะ คุณลุง คุณลุงก็ไปยกของช่วยคุณแม่นะคะ เอาของเอาหน่อยว่าอันบ่ไปนั่นเดี๋ยวเอาหมู เอา ลุงลุงเขียน
หนูให้
ลุง ลุงหายอ้วนมาสั่น ลุง ลุงก็หายอ้วนก็หาย ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้าเดี๋ยวพลาท้าเบิ้งไลฟ์สดอยู่โรงท่านเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะตะสวัสดีค่ะ ยิ้มสวยด้วย บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ